ครับผมสวัสดีครับผมกสิทธิ์แปลนะครับผมก็
เอาขึ้นแผงเลย
นะครับก็ยังทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ยกขึ้นแผงไปไว้ฝั่งนู้นก่อน
นะครับเนาะ
เนาะ
นะครับก็กำลัง
เอาเลื่อนออกไปฝั่งนู้น
ใช้เครื่องเป่าแก๊ส เครื่องตัดนะครับผมเครื่องตัด ด้วยแก๊สนะครับผม
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะฮะนะนี่นะก็
เพื่อความ เรียบร้อยนะครับผมเนาะ
เราก็ รื้อสังกะสีนะฮะตอนนี้กำลังจะ
ไหนสังกะสีสิงไม่ใช่สังสีแค่พูดก็ผิดแล้ว
รื้อสี ครับผม
เมทัลชีตเมทัลชีต
เมทัลชีตนะฮะออกสำเร็จนะฮะแล้วก็
<laughs>
สังกะสีสังกะสีมันนอกมันนอก
ตอนนี้กำลัง ทำการตัด
ตัดโครงเหล็กนะครับผม
เหล็กออกจากกันนะฮะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็จะดันตัดโครงเหล็กเพื่อ
สังกะสีออกแล้วนะครับผมเนาะ
ง่ายในการจัดเก็บแล้วก็ขนย้ายนะครับผมเนาะ
เอา กองหุ้นวงจรปิดออก
นะครับก็ตัดออกเป็นแบบชิ้นๆนะครับเนาะ
สังกะสีนะฮะ เมทัลชีตเนาะ
ไม่ต้องชีส
โอ้
สิง
อะไรนี่นะฮะ
ไว้เอื้อนสังกะสี
อะไร
ที่ไหนนอกเลย
อะไรนะ
หลังคาเหล็ก แผ่นหลังคาเหล็กไม่ใช่ชีส
อาภัพนะบอก
โอ้เดี๋ยวเราถามลุงแล้วพี่น้อง
เอาอยู่ในบ้านก็มีเหลือเขาให้แล้วมี
เอามาให้ทีมช่างกินก่อน
อันนี้ก็ทิศปากแปรนะครับ
มีอะไร
เนี่ย
อ่า
ผู้ควบคุมงานนะครับ
ผู้ควบคุมงาน
เออ
ควบคุมงาน
เนี่ยกำลังยืนคุมอยู่ครับผม
ปากแปร งานอยู่นะฮะ
เครื่องบ้านเขาหรอมั้งนี่
บ่แม่น
อันนี้เราก็ยกขึ้นรถเลยนะนี่
ยกแล้วต้องมาเซาะก่อนเนี่ย
ยกขึ้นรถเลยนี่
เหลืองๆนั่นน่ะ
เซาะก่อน
เนาะ
เออก็เดี๋ยวเลยเจาะ
หมื่นกว่าป่ะนะ หมื่นกว่า
หมื่นไปได้หมื่นกว่าวันนี้นี่
เป็นยังเอาเพื่อนนี่ไหวปะ ก็ขึ้นหน่อไปคุณบอ
เดี๋ยวเข้าไปจับเหล็กช่วย
ตักเลย
อัน
ช่างพงก่อนนะ
ไปจับไหมไปจับ
นี้เขาเอา
ครับผมเนาะ
ไหมฮะ
ปูนติดกันซื่อๆนี่เนาะ
โน่ไปจับไหมฮะ
โน่นน่ะ
ไปไป โอ้ลุงมันยังให้กินเนาะอันนี้
ลูกอาภัพ
ลูกอาภัพโอ้
ฮะ อะไรนะ
อาภัพอาเพิบกระย่าดอกคันนี้มันเทพเอาตัวใหญ่แค่เจ้านะ
ลูกอาภัพ ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็
เอาเนี่ย
โอ้
โน่นโน่นโน่นไม่อยากอาภัพนะ
ลูกพับลูกพับ
ว่า
เนี่ย
อาพัดอีหยัง
เอามันไม่ลงป่ะพี่ มันไม่ขาดป่ะนะ ไม้แค่เป่าข้างบนขาดมันก็ลงแล้ว
เป่าแล้วครับข้างบนขาดแล้วครับ
ขาดที่ไหนยังเหลืออยู่นะมองอยู่นี่ยังเห็นเลย มันขาดที่ไหนแล้วตั้งเยอะนะ
ตัวตายเห็นเลยนี่
ปัดข้างบนบอกว่าปัดให้ขาดหน่อยมันไม่ขาดอ่ะนะ เมียมาเป็นหันเป็นนี่เนาะโอ้ยประเทศไทยเอ้ย
โอ้ยขาดแล้วบอดแสงเลยลูก
มันยังไม่ขาด มันขาดมันก็วุ่นลงไปแล้วหัน เจ้าหันไหนระวังไปอยู่ในหันน่ะ โอ้โหอยากไปเป่ายังไง มองดูมันได้เดียว
เสียวได้เดียวเลยครับ
เอาก็เส้นผมบางภูเขา
เส้นผมไม่น้อยอะไรดิ
เหล็กนะพี่แต้มหน่อยเดียว
ผมไปใส่ครับนี่ด้านนี้มันออกนะ
ไว้ตรงไหน
อันนี้เอาไปไว้ฝั่งนู้นก่อน
เดี๋ยวมันยังมาขาดพี่
โอ้ยยังบ่ขาด
ก่อนง่ายง่าย นี่ไงเอาเลยนี่ รอดแล้วมันเนี่ยเอาให้
ยังไง
เอาดิขาดแล้ว
โอ้หมดแล้วคงจะไม่เสียหูเสียตาใครเนาะ
ร้อนเด้อตรงนั้นเด้อตรงกระเป๋าเด้อ
ก็ต้องใส่แก๊สละมั้งโยกเอากระขาด
แจกก็อดเอาสักคน
แสบอดเอาสะก่อนเนาะ
แจกอดเอาสักคน
แสบหูแสบตาผู้ใดก็อดเอาสะก่อนเด้อ
เอาแจกแม่ เห็ดอยู่
เฮ็ดอยู่เนาะก็ให้เวลาหายใจได้ไหมเนาะ
เออตาบ่มื่นบ่เนาะ
ตาบ่มื่นบ่
โอ้ข่อยยังให้แล้วข่อยเมื่อยเนาะมาจันโจ้ข่อยอยู่ โอ้ เอาเห็นเอาเฮ็ดงานอยู่โอ้ยเนาะข่อยก็เมื่อยข่อยก็
ไม่ใช่คือติดรถ
ให้เอาซะแล้วข่อยก็
แม่นนั่นแหละ
อยู่ในรถ
ไปรอทางไหน
ตาก็มื่นเบิ่งแน่เนาะเฮาเฮ็ดเวียกอยู่ บ่ทันได้ลงอยากรถอยู่กับเอาแล้ว
เอาไปนู่นเอาไปนู่นเลยเขาจะขึ้นหลังคา
มาให้เอาเร็วบาย
เออ จัดเลย
จัดเลย
เอานางร้านมาต่อไปจะขึ้นหลังคากัน
ลุงต่อนั่งร้านให้ลุงเร็ว
ไปได้ติ
เอาไปก็ให้หมดได้ก่อน
นี่ครับก็มาเปิดใจช่างตั้มนะครับพี่น้องเนาะ มัน เปิดอารมณ์ศูนย์นะฮะ
เฮ็ดเวียกเมื่อย
เฮ็ดเวียกเมื่อย
นี่ยังก่อน
มาเว้าย่อแย่ได้นำข่อยหายหมด
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
อย่าบอกย่อยแย่ได้ให้ได้ติ
โอ้ขอโทษครับ
คุณยงผู้ใหญ่บ่ถือว่า
ฮอดบ่พี่น้องฮอดบ่
ฮอดฮอด
ที่ตรงมันที่หักบ่ หักบ่ค่อยขึ้น
บ่ฮัก
แม่นบ่
แม่นฮักดอก
แวมแล้วบ่
บ่ล่ะ
ทางพวกหมอก็เจ้าเลย
เออ
เจ้าเป็นหมอเลย
เพิ่นเป็นผู้หันเป็นผู้เฮ็ดได้อันโดมเลยนะ
เออแม่นเจ้าก็ต้องลื้อเด้ เจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าต้องลื้อเด้มันสิบ่สั้นไปบ่ลุง
เห็นว่ากันแต้มเล็กอีกที่ หลายอยากอาย
เออ
กับนี่นะคนหนาคนนี้นะ แต้มก็แต้มบ่เป็นบาดนี้
เออ
แต้มแรก การยื้อก็
สว่าง
ดี เอาสว่างเขาอยู่ใส่ โอ้
สร้างห้องสิขึ้นบ่
เนาะแยะน้ำกันหลาย เฮ็ดอยู่นะครับพี่น้องเนาะ
เอาอยู่ก็ได้ไหนสิ
ฮะ
ต้องพยายามมันหักบ่นั่นน่ะ
ว่าพยายามมองมันอยู่
โอ้
ยัง
จะว่าเด้อเฮ้ยจังหันความลงหันแล้วมันบ่ได้
หวานที่จ้อยลุง
มันหยันมันเดียงมันไปนั่งมันสิอยู่
คันมาคือสดมันสิกรอบเลย
น้ำหนักให้หลายกว่ากัน
หึ
น้ำหนัก
หึ
มีใครจับเลย
เอาคือไปรอดนะ ลูกสาวก็ใหญ่แล้วไอเดียก็ใหญ่เอาละ
โอ้
เออ
ตกสมีเป็นหยังดอก
เออบ่ตกต่ำแน่นอน
หนูบอกว่าบ่เป็นหยังดอกเป็นว่า
<laughs>
เมื่อคนไม่ได้ขึ้นนอกมันก็ว่าตัว มันคอยได้ขึ้นก็โอ้ยมันสูงโพดแล้ว
พุ่นเด้เครื่องนึงอะเนาะ
อุ้ยพร้อมเลยพร้อมนะ
ไม่
อ๋อ
บอกว่ามันขันมันมุบลงได้เยอะมันหนาขาดลง
ยังก็สั่งเปล่า
พยานมันอะไรลงไป
ฮะ
ฮะ
โอ้
สร้างภาพไปได้มาเลยหัวหน้า
ครับนี่นะผมอยู่ด้านบนนะฮะ FC เนาะ สูงมากเลยนะขาเส้นหมดแล้วนะฮะ ทุกท่านนะ ก็ อยู่บนหลังคากับผมนะฮะพี่น้องเนาะ
นะครับใจเย็นๆนะครับมาพูดแล้วก็
คอยดูนะครับ การทำงานในครั้งนี้นะฮะ FC ทุกท่าน ก็ไม่ยากนะอยู่ตรงนี้นะครับ
แอน แอนมากินลูกครับ
เพราะว่า ไม่เยอะเนาะ
เดี๋ยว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 เอา
มีดีเนาะมีคนจับบันไดให้นะ มีคนจับบันไดให้เนี่ยเดี๋ยวนะทุกท่าน ด้านล่างเนาะ
หมดก็หมดอยู่แล้วบ้านนี้
นะครับช่างพงนะครับขึ้น หลังคาโดมแม่โสระพีนะครับผมก็ตอนนี้ก็รื้อ
หรือเองนะฮะพี่น้อง
นะครับรื้อโดมแม่โสระพีกันนะครับผมเนาะ
มันตัดหมดเลยมัน ภาคเขาไปหมุนน้ำมันภาคเขา นอนก็นอนกล้องวงจรไปใส่ร่วมกันเนี่ย
อ๋อเออ
หาใส่ง่าย
นั่นก็ต้องแยก แยกเยอะ
อย่าข้ามกลางเด้อทางลงเลย
โอ้ ตัดเอาบอกแค่นะ ตัดเอาบอกแค่นะ วันนี้แอดชัยก็นะครับผมตัดแก๊สนะครับผม ฟังพี่นะพ่อนะ ฟังพี่ก่อน เออเดี๋ยวเขาจะยกไปฟังพุ่นนะ
กล้องหมด
ครับอันนี้ก็ โทษนะโทษนะโทษนะ เอา
ไปเลย
เอา เดี๋ยวคอยแบกแล้วเอาคอยแบกไว้ทาแล้วเอา
แบกไม่บอก
เออแบกไว้ทาแล้วห่อน <laughs> มือจับมันห่อนเด้อ่ะโอเค ครับผมเอาไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
จักแล้วมันยังไง
อ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออโอเค เห็นพวกมันแล้วนะครับผมเนาะนี่ครับเราก็ นะครับช่าง แอดชัยตัดนะครับผม เอาผมมัน มาว่างไว้นี่ครับผมรวมๆกันไว้นะครับเสา สำหรับเสานะครับผมเนาะ โอ้คอยสิแบกมองไหนเนาะบาทนี่เนาะหัวหน้าเอ้ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม นะครับเริ่มนะครับเริ่มด้วยโดยแมสเตอร์พี่นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ